เราจะพับลำตัวลงอย่าลืมว่าเก้าอี้เนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพแน่นหนานิดนึงนะคะ ท่านี้สำหรับใครเข่าข้อไม่แข็งแรงไม่สามารถที่จะนั่งที่พื้นได้เราใช้เก้าอี้เป็นตัวกำบังหรือยึดเกาะของเราเลยแหละ หายใจเข้าหนึ่งครั้งค่ะกระดกหัวให้ซ้ำนิดนึงหายใจออกเราจะยืดแนวสันหลังทั้งเส้นเลยนะคะหมายถึงว่าตั้งแต่คอถึงหลังกลางและหลังล่างโอเคทีนี้ท่านผู้ฝึกจะเห็นว่านะคะ ใครที่เป็นพื้นฐานสามารถฝึกได้พร้อมๆกันนี่แหละใครที่ตึงมากเลยเนี่ยไม่สามารถที่จะยืดขาได้ให้งอเข่าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็กางขาให้เท่ากับสะโพกของท่านกว้างแต่ถ้าท่านเอาขาหุบติดกันเนี่ยขาท่านจะตึงมากเลยนะคะโดยเฉพาะเอ็นหลังเข่านะคะแล้วถ้าวันหนึ่งฝึกบ่อยๆอยู่ท่านี้ครูแซมแนะนำให้ฝึกทุกวันเลยท่านี้นะคะไม่โก่งหลังไม่ย่นคอเราจะยืดแนวหลังทั้งหมดท่านจะเห็นว่า ใครที่ปวดหลังเนี่ยจะช่วยได้นะคะยืดหมดแล้วไหล่คอเนี่ยพยายามคลายเวลาเราเอามือไปพิงหรือเอามือไปวางบนคานหรือเก้าอี้นะคะหรือโต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถประคองตัวเองได้เราอย่าหดหัวไหล่นะคะคอจะต้องยาวนะคะแล้วไม่เก็บคางม้วนเข้าไปจนถึงหน้าสะดือเราพยายามยืดคางหาพื้นเอาลักษณะแบบนั้นอยู่นานหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าท่านจะสบายหลังล่างเลยแหละนะสองลมหายใจตรงนี้ต่อเนื่องนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยนางแบบของเราพี่บุ๋มรัญญาอยู่ประมาณ15ลมหายใจแล้วนะคะแล้วหายใจออกอย่ากระชากตัวขึ้นยืนแล้วช้าๆเขมวตัวดึงหลังล่างหลังกลางหลังบนแล้วส่งตัวเองขึ้นค่ะหายใจเข้าเท่านั้นเองทางง่ายๆทุกคนทำได้